สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้มาชม เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะพี่น้อง หลังจากห่างหายไปนานครับไม่มีคลิปลงมาโอ้ เกือบหนึ่งเดือนแล้วนะพี่น้อง ความลึกแล้วครับ ก็อยู่ที่ประมาณ โอ้น่าจะห้าสิบเซนได้มั้งครับ เป็นผานใบยี่สิบหกนะครับผานตาช้างครับผานสามใบยี่สิบหกครับ หลังจากห่างหายไปนานนะพี่น้อง คิดถึงอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้จัด เอ็ม แปดห้า ให้ดูครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ครับ เป็นรถขนาดสี่สูบนะพี่น้องสี่สูบมีเทอร์โบครับรุ่นนี้ครับ รถคันนี้น่าจะหมดงวดแล้วนะครับเพราะว่ารถก็ ออกมานานแล้วนะครับ โอ้ นี่แหละพี่น้องผ่านตาช้างก็ถือว่าสุดจัดเลยนะครับ ปีนี้ก็ ฝนดีนะพี่น้อง ก็เริ่มเตรียมดินแล้วนะครับ สำหรับหน้างานจะปลูกอ้อยนะพี่น้อง ปีนี้ฝนดีครับ ปีที่ผ่านมาผมก็ได้เตรียมดินไว้ปลูกมันแล้วนะครับแต่ว่าปีนี้ น่าจะไม่ได้ไถง่ายหรอกครับฝนดีครับ มุมนี้น่าจะย้อนแสงนะพี่น้อง โอ้ตาช้างนี่ไม่ใช่ธรรมดานะพี่น้อง ดินก็ลมอยู่นะครับผมเดินยังเดินยากเลยครับ พันตาช้าง ใบยี่สิบหกนิ้วครับ เข้าดีเลย โอ้ มิดนะพี่น้อง โอ้มิดเลย พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ น่าจะสี่ไร่นะพี่น้อง บ้านบ้านผมไถกันไร่ละห้าร้อยนะพี่น้องบ้านพี่น้องไถกันไร่ละเท่าไหร่ครับ พันสามส่วนใหญ่ก็ไร่ละห้าร้อยละพี่น้อง โอ้แต่ว่า เอ็ม แปดห้า นี่ถือว่าเป็นรถ ใหญ่เลยนะพี่น้องแรงดีครับ ดูดิครับ รถบางคันจะไม่ปรับลึกขนาดนี้นะพี่น้อง อันนี้มิดผานเลยนะครับดูดิครับมิดใบผานเลยครับ ถือว่าไถได้ดีนะครับ เดือนที่ผ่านมาฝนตก ตลอดผมก็เห็นรถคันนี้ลงไถได้เฉยเลยนะครับ แปดห้าคันนี้ครับ ถือว่าเป็นรถที่แรงดีครับใช้ได้เลยครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะพี่น้อง แต่ว่า ก็มีแปดแปดเก้าแปดมาถมนะพี่น้องแต่ว่าก็ยังใช้ดีอยู่นะครับรุ่นนี้ครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ครับ เอ็ม แปดห้า เอ็ม เก้าห้า นี่ ตัวรถเท่ากันนะพี่น้อง เอ็ม แปดห้า เอ็ม เก้าห้า ครับ โอ้ สุดในรุ่นจริงๆครับ โอ้ มิดผ่านเลยพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นเพลาเดียวของผมน่าจะสู้ไม่ไหวนะพี่น้องเพราะว่าดินตอนนี้ยัง ยังเหนียวเหนียวนะครับ คนยืนยัง ผมเดินยังเดินยากเลยครับยังเป็นเหนียวเหนียวอยู่ครับ นี่แหละพี่น้องหลังจากห่างหายไปนานนะครับ ก็คิดถึงอยู่นะครับ ท่านไหนกดติดตามในเพจก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ทั้งใน YouTube ทั้งในเพจครับ ทั้งสองช่องทางนะพี่น้อง ท่านไหนที่ โทรมาปรึกษาเรื่องรถไถฟอร์ดผมก็พอบอกได้ผมก็บอกไปแล้วครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ยังไม่ลืมกันนะพี่น้อง สำหรับ ให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่องครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ